โอเค อันนี้เราลองไป ดูแล้วนะ เราเห็นข่าวในนี้ เราก็เลยลองเล่น ตอนนี้ไทยอยู่อันดับรองแล้ว อันดับรองที่2อือหือ อืม
พยาบาล เอาตามฉันนี่น่ะ เอาตามฉันก็หวัง เธอเอาตามฉันได้แค่ตัวไป
เวล วัวลองไม่ใส่อะไรเลยแล้ววัวจะได้คะแนนสูง
ใส่แค่ตรงผมอย่างเดียวเถอะนะ
เอาเมื่อกี้ไป เมื่อกี้มือ
ยังไงเราก็ต้องแต่งพี่วิน ไม่งั้นถ้าไม่แต่งคนก็จะบอกว่าเย่ นี่ผู้หญิงอะไรเนี่ยไม่ ใส่
เร็ว
อะไรกัน
คุณจะบอกเลยว่าคุณอัดคลิปอยู่ เอาเกมแรก
อะไรกันเนี่ย ผู้บุกรุกเหรือไง นี่ไม่รู้หรือไงว่ากำลังเล่นกับใครอยู่ ไม่กลัวตายหรือไง
ใครกันแน่ที่จะตายก่อน มานอนหลับกลิ้งอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็โดนปล้นชิงทรัพย์หรอกคุณดี
เอาเลยสิ ใครมันอยากจะทำอะไรก็ทำ ใครอยากจะเอาอะไรไปก็เอาไป ผมไม่สู้ผมยอม ผมไม่มีแรง
อ่ะ บาย
ตบมือกับใครหรอกนะ